มีหน้ามีหน้า
ปีหน้า
เดี๋ยว
four cheese
อันไหน four cheese ฮะ
เอาชี้เลยนี่คือ four cheese
four cheese เหรอ
แน่นอนครับ four cheese
four แปลว่าสี่เนี่ยเหรอ
ใช่ชีสสี่ชนิด
ชีสสี่ชนิดอันอันนั้นจัดเลยอะ
อันนี้ ทัฟเฟิลฟัวกราคาเวีย
เหรออ๋อเหนือสาม
หนึ่งในสาม
ที่โคตรแพง
ที่โคตรแพง
เพราะนั้นเขาอยู่เมืองไทยเนี่ย คงคงจะทัฟเฟิลแท้ไม่มีหรอก
ไม่ มีอะไรพี่
กูว่าเขาล่อเห็ดเมาหลังบ้าน
<laughs>
Babbo morto
แปลว่า
พ่องตายพ่องตาย
อยากรับประทานของอร่อย น้ำพริกเบรกแตก ครัวซอง มาการอง ป๊อปคอร์น ทอฟฟี่เค้ก add ไลน์ ไอ ดี บ้านสมเล็กได้เลยนะครับ ส่งทั่วประเทศไทย
สติกเกอร์อาจารย์คงหมอผีที่เก่งที่สุดในประเทศไทยออกมาแล้วครับสองชุดชุดละสามสิบเท่านั้น <laughs> รีบอุดหนุนเดี๋ยวนี้เลยอย่างนั้นไม่ได้ยินเสียงหัวเราะจะบอกให้ <laughs> ยังไง
เอายังเอาเลยเหรอ
ยังไงเอานานแล้ว มันก็แหมเพิ่งตื่น
ไม่เห็น เพิ่งตื่นงง
งงว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนใช่ไหม
ใช่ตอนนี้อยู่ที่ไหนยังไม่รู้เลยพี่ปักหมุดมาให้ผมนะบอกว่ามาลาดพร้าวแปดสิบ ใน map ใน Google Map นะแม่งขึ้นว่าลาดพร้าวแปดสิบซอยแยกยี่สิบสองผมก็เข้ามาแยกยี่สิบสอง โอ้โหแล้วหลงไปไหนก็ไม่รู้หลงอยู่ประมาณสิบนาทีอะตกลง
มันไม่หลงหรอก มันไม่หลงหรอกมันเข้ามันมันทะลุได้
ตกลงอ่ะจริงๆอ่ะคือลาดพร้าวแปดสิบแยกยี่สิบเอ็ดซอยสามนะครับ
เข้า ลาดพร้าวแปดสิบแล้วแยกยี่สิบเอ็ด
อืม
พอแยกยี่สิบเอ็ดเข้ามาปุ๊บเราจะเลี้ยวซ้ายคราวนี้ซ้ายสุดมันมีอันที่
มันมีสามซอย
จริงๆตรงตรงได้มันเข้าได้หมดอะเข้าไป
อืม
สามซอยแต่ซอยซอยสามเลี้ยวซ้ายและซอยสุดท้ายเนี่ยมันมันมาผ่านหน้าร้านพอดีเขาเปิดตั้งประมาณสิบโมงอะถึงจนกว่าลูกค้าจะกลับกี่โมงก็ได้เพราะมันเป็นบ้าน
ใช่คือหน้าร้านเนี่ยคือบ้านเลยล่ะ
อันนี้แหละโคตรหลบในเลย
โอ้โหโคตรมากแล้วแล้วมีกี่โต๊ะ
ฮะ
มีกี่โต๊ะ
ไม่รู้ยังไม่รู้
ผมแอบถามเขามาแล้ว
เออ
มีโต๊ะเดียว
โต๊ะเดียว
โต๊ะเดียว
โต๊ะเดียวใช่ไหมแต่ถ้าถ้า
ใช่โต๊ะเดียวแสดงว่าต้องจอง
ต้องจองแน่นอนและบางทีก็อาจจะจัดพิเศษได้
ใช่จัดพิเศษได้
นะจะอะไรก็โทรแล้วคุยกับเจ้าของร้านเขา
นี่ผมบอกเลยนะว่าบรรยากาศมันไม่ใช่ร้านอาหารมันคือบ้านบรรยากาศในบ้านดีมากอ่ะตามมาไพรเวทสุดๆเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
private สุดสุด สุดสุด Babbo and Ken Italian Home Cooking นี่แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่
แอนเคน พี่ดูดิ มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วยเนี่ยโหนี่แบบเครื่องของรุ่นเก่าเลยนะเนี่ยน่าจะต้องราคาแพงเพราะเดี๋ยวนี้เขาเริ่มกลับมานิยมเล่นแผ่นเสียงอีกแล้ว
ซิกิริมิริฮู
อันนี้เพลงอะไรใช่ไหม
นี่ ใช่
อ่า
โอ้รู้จักวันนี้ เฮ้ยเจ้าของบ้านไม่อยู่เว้ย
มาอยู่แล้วก็แอบย่องเข้ามานั่งเลย
นี่ จริงๆเขามีโต๊ะอาหารเนี่ยเขาไว้กินกันของครอบครัวเขา
ก็คือโต๊ะกินข้าวบ้านของเขาแหละ
ถูกต้อง
โอ้ยหิวแล้วพี่เอาเมนูมาสั่งกันเลยดีกว่า
ก็รู้แล้ว ฮะ อ้าวจัดมาดิโอ้โหกลัวที่ไหนล่ะ
อ่ะนั่ง เอาพิซซ่าก่อนเลยไหมพี่
มันต้องพิซซ่าอยู่แล้วอิตาเลียโน
มันต้องพิซซ่านะ แล้วผมผมจะบอกนะ พิซซ่าอิตาเลียนนะ
อืม
ผมให้ไม่เกินสามหน้านี้ที่เป็น original แท้ๆนะ
อ่า
หนึ่งมาการิต้า
อ่า
สอง Parma ham
อ่า
สาม four cheese
อ่า
จะมีไม่เกินสามหน้านี้ที่เป็นแบบอิตาเลียนจริงๆ
เหรอ คือนั่นเหรอ
ใช่งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ใช่
พิซซ่าเนี่ยขอเป็น Parma ham
อ่า
อ่า truffle
อ่า
four cheese
โอชีส
แล้วก็ Inferno เคยกินไหม
ไม่เคยเผ็ดดิอันน่าชื่อมันก็บอก Inferno แม่งไฟลวกปาก
เผ็ด อ่า <laughs> ลิ้นแมว มันก็คือคล้ายๆเป็นแบบซาลามี่เปปเปอโรนี่อะไรประมาณเนี้ยอ่าเอาเอาอย่างนี้แล้วกัน
อ่าอ่า อ่าเอามาเอามาเอามา
แล้วก็เอาเอานี่ดีกว่าฮะสปาเกตตี้ เฟตตูชินี่หมึกดำเคยกินไหมพี่
เหรอ เคยกินแล้วเคยกินแล้ว
เป็นหมึกดำๆเลยชอบป่ะอ่าเอามาเอามา
เคยกินแล้วหมึกดำกินแล้วปากดำเลยอะ
เอามาเอามา เออกินแล้วปากดำเลยมันมันต้องแบบนี้
เฮ้ยสั่ง สลัดยัง
สลัดสั่ง rocket สลัด Parma ham
เอ
เออเอางี้ดีกว่า
อร็อกเก็ตสลัด
อ่า
น้ำสลัดเขาอร่อย
อ่าโอเคอ๋ออีกอีกอย่างหนึ่งเอาไว้นี่ดีกว่าสปาเกตตี้กระเทียมเบคอน
จัดไป
อ่ะเออเอาไว้นี่อีกสักนิดนึงไหม cold cut แบบเอามาเป็นแบบคล้ายๆ appetizer กินเล่นอ่ะอ่ะอ่ะเอาเท่านี้
อ่าอ่า อ่ะ จัดไปจัดไปโอ้โหนี่หิวจัดน่าจะกินหมด
โอเค หิว หิวมาก
แต่ว่าดูดิดิดูเมนูเขามีนะเดี๋ยวนั้นหนึ่ง นี่ภาษาไทยอ่ะมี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 ภาคภาษาอังกฤษด้วยภาษาอังกฤษ นี่คือเมนูเป็นภาคภาษาอังกฤษแล้วก็มีด้วย Our Story คือเรื่องราวของความเป็นมาของร้านนี้เป็นอย่างไร สำหรับคนที่ภาษาอังกฤษสอบตกมีด้วยนี่เมนูเป็นภาษาไทยทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันหมดข้อมูลเหมือนเป๊ะแต่ว่าเป็นภาคภาษาไทยอ่านกันได้แล้วนี่ก็คือ wine list นะครับที่นี่เขาไวน์ import มาจากอิตาลีเลยใช่ไหมจ๊ะ อ่า
อ่ะอาหารมาแล้วแต่ว่ายังมาไม่ครบอันนี้มาก่อนผมต้องบอกพี่เลยว่ารีบกินตอนร้อนๆไม่งั้นเดี๋ยวถ้าแห้งถ้าเย็นนะเส้นมันจะกรอบพี่
เจอมาแล้ว
ใช่เจอมาแล้ว
เจอมาแล้ว
เอาเลยสปาเกตตี้มะเขือเทศแล้วก็ใส่เบคอน
โอ้ยังร้อนอยู่ยังร้อนอยู่
โอ้นี่นี่กำลังร้อนๆดูควันครับดูควันดูควัน
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
สปาเกตตี้ต้องรีบกินนะครับ
ใช่เราไม่รอ
ถ้าถ้ารอนี่เส้นเกาะแข็งนะไม่อร่อยเลยล่ะ
ตอนนี้เราเรารอพิซซ่าแล้วไม่รอให้ครบ
นี่กำลังร้อนๆกำลังร้อนๆผมก่อนเลย
อ่าเผ็ดป่ะให้ชัวร์เผ็ดรอก่อน อันนี้เขาไม่ใช่รสไทยนะเขารสอิตาเลียนแท้แล้วเขาไม่เขาไม่แปลงให้ คนไทยคุ้นลิ้นด้วยเขาต้องการให้แบบรสแบบ
ผมชอบ
อิตาเลียโนจริง
ผมชอบเพราะว่า กลิ่นมะเขือเทศรสมะเขือเทศมันชัด
ๆมันชัดใช่ไหม
แล้ว พอมะเขือเทศเสร็จแล้วนะปลายมันจะมีรสแสบๆของพริกนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวพี่กินได้
ได้ไหม
ได้
ได้นะ อืมร้อน
ต้องกินร้อนๆพี่ ใช่ไหม
กูว่ามันไม่มาปลายแล้ว
มาต้นเลยเหรอ
กูว่ามันมาแบบ
พี่กลับไปโดนพริกเปล่า
มาแล้ว
แล้วเผ็ดแบบกินได้ไหม
พอกินได้แต่ว่ากินเยอะไม่ได้ ตอนนี้เห็นเห็นเมนูว่าเผ็ดๆเลยสั่งใช่ไหม
อินเฟอร์โนเผ็ดกว่านี้
แกล้งกูตลอด มึงก็รู้ว่ากูไม่กินเผ็ดมึงก็สั่งเผ็ดมาให้กิน
นี่ นี่ อันนี้คือ cold cut นะครับท่านผู้ชม ไอ้ที่ผมเล็งไว้ตั้งแต่แรกเลยคืออันนี้ Parma ham นะครับท่านผู้ชม ต้องมาจากเมืองพาม่าเท่านั้นถ้าไม่ได้มาจากเมืองพาม่าเขาเรียกกันว่าโปรชูโต อันนี้ผมแอบถามเจ้าของร้านแล้วว่าเอามาจากเมืองพาม่าเลย
ต้องปาม่าเลยนะ
ใช่
อันนี้ผมจะลอง
พาม่าแฮมกับชีส
Parma ham ของแท้ที่ไม่ใช่โปรชูโต
อ่าถ้าโปรชูโตนี่มาจากเมืองอื่น
เหรอ
เป็นไง
อือ
หอม เค็มกำลังดีเค็มมากไหมเอางี้ก่อน
ง่าย
ไม่ไม่มากเหรอโอ้เอาเลยเว้ย
อืม
ผมลองกินเพียวๆเลยผมอยากรู้รสชาติแท้ๆ
อืม
Parma ham เออเฮ้ย
มันไม่เค็มนะ
ไม่เค็ม
เออ
แล้วหอมหอมลมควัน
แล้วปกติเราเจอ Parma ham นี่มันออกเค็มนะเออแต่นี่ไม่เค็มนะ
เค็มปรี๊ดใช่ ไม่เค็ม
งงก็ไม่เคยเจอว่า Parma ham ไม่เค็มนี่ไม่เค็ม
Parma ham ปกติเค็มกว่านี้
ใช่พอมาสลัดมาตัดหน่อย สลัดมาตัดหน่อย
แล้วเก็บสลัด
rocket สลัดใช่ไหม
อืม แล้วก็ใส่ Parma ham
rocket สลัด Parma ham ดูดิเป็นไง อืม
เป็นไงพี่ เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวพอดี
เปรี้ยวพอดี
ไม่เปรี้ยวมากเปรี้ยวพอดีหอมอ่ะ คือ Parma ham ที่นี่เขาไม่ค่อยเค็มด้วยไง
อืม
เขาเค็มแบบรับได้
อืมใช่
อืมชอบ
มาแล้วต้องรีบกินเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง
สี่หน้ามีหน้า
สีหน้า
เดี๋ยว
four cheese
อันไหน four cheese ฮะ
เอา ชี้เลยนี่คือ four cheese
four cheese เหรอ
แน่นอนครับ four cheese
four แปลว่าสี่นี่เหรอ
ใช่ชีสสี่ชนิด
ชีสสี่ชนิดอันอันนั้นจัดเลยอ่ะ
อันนี้ อ่ะ
นี่ของเขาเขาจะอิตาเลียนแท้ๆนี่เขา
ต้องแป้งบาง
four cheese อือหือ
อันนี้คือ ชีสเนี่ย
มันมัน
เต็มเต็ม
ฝรั่งเขาเรียกว่า
ฉ่ำ
rich rich มากแบบ
อ่า
โหชีส
ฉ่ำ ก็คือฉ่ำมาแหละ
ชีสนี่เหนียวเต็มปากกินคำใหญ่แล้วก็ หิวเลย
หิว
อืม
ชีสเน้นๆเป็นชีสเป็นชีสอะ
นะอืมแป้งเขานุ่มจริงนะ พอกัน
หิว
เดี๋ยวดิเอา
อ่ะอ่ะได้ได้ได้
นี่เอาต่อไป ทัฟเฟิลมาอ่ะทัฟเฟิลมา
เอาอะไรทัฟเฟิล
ตากล้องมันต้องแดกกันมา
ทัฟเฟิลยังชีสเยอะเลยพี่
เนี่ยโอ้โหชีสย้อยอ่ะ
อืม
หอมอืม
ไหนสิ
อืมหอมทัฟเฟิล นี่เห็ดทัฟเฟิล
ใช่
เห็ดทัฟเฟิลนี่เป็นเห็ดที่อยู่ในอิตาลี
มันเป็นมันเป็นเห็ดที่ต้องบอกว่าเป็นวัตถุดิบที่ราคาแพงติดหนึ่งในสามอ่ะ
จ้ะ
ทัฟเฟิลฟัวกราคาเวียร์
เหรออ๋อเหนือสาม
หนึ่งในสาม
ที่โคตรแพง
ที่โคตรแพง
เพราะนั้นเขาอยู่เมืองไทยเนี่ย คงคงจะทัฟเฟิลแท้ไม่มีหรอก
ไม่ มีอะไรพี่
กูว่าเขาล่อเห็ดเมาหลังบ้าน ไอ้กูกูเดินไปเห็นมีเห็ดอยู่
เอามีเหรอ
เออ
ตามขอนไม้ป่ะ
ขอนไม้ กูว่ามึงแดกเห็ดเมาแล้วแหละ
ชิบหายแล้วเดี๋ยวเมา
กูรอดูอาการมันก่อนดีไหมเนี่ย ขอขอเบิ้ลหน่อยไหมเนี่ยอร่อยวะชอบโคตรหอมอ่ะ ขออนุญาต
เอาอะไรต่อไป
กินเอเฟโน เดี๋ยวขอแบ่งมันนิดคำเดียวพอเพราะว่าเขาบอกว่าเผ็ดนรก
งั้นถ้าเอาของผมผมเอาอันนี้เลยพริกมันเยอะ
เหรอ
เอออันนี้พริกน้อยเห็นป่ะ
โอ้โหตายดิไม่เป็นไรทุกเอาติ่งๆนี่อ่าคุณตักไป
ผมถามเจ้าของร้านแล้วเขาบอกเผ็ดของอิตาลีคนระดับคนไทยนี่สิวๆมาก
ไอ้ดำๆนั่นพริกเหรอ
ใช่พริกสิ
เขาใช้น้ำพริกเผาแม่ประนอมพาให้มึงบอกว่า ไม่รู้เรื่องเลย เผ็ดไหมอ้าวตรงๆตรงๆเหรอ
ยังยังไม่มา ตอนนี้ก็ยัง
ไม่มาแล้วกูกูกินเอง
หอมพริกแต่ถามว่าเผ็ดไหมตอนนี้ก็ยังไม่เผ็ดเลย เผ็ดแม่พี่
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแต่ว่า เผ็ดกินได้ฝรั่งเขากินไม่ได้เผ็ดมากหรอก
อ่าใช่
มาเหลือชิ้นสุดท้าย
โหชิ้นสุดท้ายดิคนละครึ่ง
เหรอ
เอาไปเลยพามาแฮมทีเด็ด
ฮะ เหรอ
อ่าคนละครึ่ง
โอเคเอาไปเลย นี่เลยนะพาม่าแฮมใช่ไหม
พามาแฮม ตรงนี้ไม่มีแฮม ไม่เป็นไร เอานี้มาใส่
เดี๋ยวลีลามันเยอะเอาตรงนี้ก่อนง่ายๆลีลาเยอะนะ ไม่เค็มเลย มันไม่เค็มเลย
ของผมพามาแฮมมันมาไม่ถึงตรงนี้ผมเลยจิ้มผมเลยจิ้มไม่ที่มาใส่
อ๋อ อ๋อที่มันเผ็ดไปใส่ Parma ham เขาเพิ่งกิน Parma ham แล้วไม่ไม่เค็มมาก
อืม
เนี่ยเขาเขามีพริกมาให้นี่ไง
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องรีบกินนี่เดี๋ยวมันไม่งั้นเส้นมันจะเกาะพี่
อ่ะ อะไรนะเส้นสปาเกตตี้หมึกดำ
สปาเกตตี้หมึกดำ กินเสร็จอะฟันดำหมดเลยอะ
หมึกดำนี่เขาไม่ใช่เส้นดำนะเส้นธรรมดาแล้วเขาเอาหมึกหมึกของปลาหมึกอ่ะ
ใช่ น้ำหมึกอะน้ำน้ำของปลาหมึกอะน้ำหมึกอะ
เออน้ำหมึกนะ
หมึกเลยจริงๆอะ
เคย
ยังร้อนอยู่ไหมเออยังร้อนอยู่โอเคยังมีควันขึ้น
ร้อนอยู่ เคยลองมาแล้วทีที่ฝรั่งเศส
นี่นะกินเสร็จนะ เคยเห็นสัมภเวสีญี่ปุ่นไหมครับฟันดำอะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละอ่ะลองดู
ดำหมดอะ
กุ้งยังดำ
คือคือไม่เห็นกุ้งอะ
อ่ะ
<laughs> กุ้งยังดำอะ
อ่ะอ่ะกินเลยกินเลย
หอม
หอมหอมหมึกเลยนะ
อืม
ไหนยิงฟันดิ ยิงฟันดิ
ไม่ดำอ่ะ
เออมันมันมัน กูว่าฟันบนมึงอะเหยินเลยมันก็เลยมันก็เลยไม่ดำหรอก
โอเคนะโดยรวมชอบมากเป็นไงพี่ชอบอะไรมากสุด
โอ้ชอบพิซซ่าดิ
พิซซ่าใช่ไหมพิซซ่ามีสีหน้าชอบหน้าไหนมากที่สุด
เออ สีหน้าอ่าทรัฟเฟิลละหนึ่ง
อืม truffle
four cheese
four cheese
อ่าแล้วเราลองมาก็เป็น Parma ham แต่ว่าเมื่อกี้ Inferno กินไปก็เผ็ดนิดนึง
Inferno พี่กินเผ็ดอ่าพี่ไม่ถนัดเผ็ด
อ่า
สำหรับผมนะยืนหนึ่งเลย
อ่า
Parma ham
Parma ham เนี่ย
โอ้โหมาร้านอิตาเลียนนะไม่มีครั้งไหนที่ผมไม่สั่ง Parma ham Parma ham สำหรับผมยืนหนึ่งแล้วบังเอิญว่าที่เนี่ย ใช้แฮมจากพาม่าด้วย
ของแท้ทุกอย่างนี่มา
ของแท้ ของแท้
import มาจาก
ใช่ import มาจากพาม่า
import มาจากอิตาลีทั้งหมดเลย
ไม่งั้นไม่งั้นมันจะเป็นโปรชูโต้นะครับท่านผู้ชมถ้ามาจากเมืองอื่นที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาร้านแล้วผมเห็นพี่รู้ภาษาอิตาเลียนเยอะ
นะ
Babbo นี่มันแปลว่าอะไร
Babbo
เออ คือคือชื่อร้านอ่ะเขา Bubbo and Ken
and Ken Babbo แปลว่าพ่อ
อ่า
Babbo morto
แปลว่า
พ่อตายพ่อตายพ่อตาย
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะอ่ะ อันนี้คือจะบอกชื่อร้านหรือว่าจะด่าผมครับ
ฮะ ไม่ขยายภาษาให้มึงเรียนรู้ภาษาอิตาเลียนมากขึ้น
อ๋อ โอเค Babbo morto พ่อมึงตาย
morto เออพ่อตาย Babbo morto
พ่อมึงตาย
ต้องมีอิตาเลียนต้องมีลิ้นน่ะ morto morto เข้าใจยัง
อ่าโอเค morto อ่าเข้าใจแล้วครับ
แต่นี้ความเป็นมาของร้านเนี่ย
เราก็ต้องเรียกเจ้าของมาคุยแล้วล่ะ
ต้องเรียกเจ้าของมาคุยเห็นเจ้าของแล้วจะเซอร์ไพรส์
ทำไมอ่ะ
โธ่เดี๋ยวต้องเรียกมา
อ่ะไปเรียกมาเลยพี่
เดี๋ยวเรียกมานะ
อ่ะพี่รู้จักเจ้าของใช่ไหม
แป๊บนึงไม่รู้อะแต่คุณรู้แล้วแอบรู้มาเดี๋ยวแป๊บนึงขอไปเรียกเจ้าของแป๊บนึง
เชิญเลยครับ ไหนพี่พี่จะเรียกเจ้าของร้านมาคุยเจ้าของร้านอยู่ไหนผมยังไม่เห็นใครสักคนเลยแถวเนี้ย
เรียกมาแล้ว
อยู่ไหนอะพี่
เดี๋ยวเขาจะวาร์ปมานับหนึ่งสองสามนี่ครับโอ้ย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เคนมัสโซนี่เคนนี่ก็คือชื่อร้านใช่ไหม
ใช่ เคนเพราะว่าร้านชื่อ Bubbo and Ken Bubbo คือพ่อและคุณลูกเคนสวัสดีครับน้องเคน
and เคนก็คือคุณพ่อกับคุณลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะตอนนี้น้องเคนเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
เออประถมศึกษาปีที่สี่ปีนี้จะขึ้นปีห้าครับ
อยากให้น้องเคนเล่าประวัติความเป็นมาของร้าน Bubbo and Ken นิดหนึ่งครับ
ได้ครับตอนก่อนโควิดเคนจะมีเป็นเป็นบริษัททัวร์แล้วเราก็จะทำเกี่ยวกับพวก ไปจองร้านอาหารจองโรงแรมนะครับ แล้วพอเสร็จตอนโควิดมาแล้วก็ไม่มีงานทำประเทศเขาปิดกันก็เลยเราก็เลย
อ๋อ
เปลี่ยนมาทำเป็นครัวพิซซ่าตอนแรกก็ไม่ก็หมายถึงแบบไม่มีคนรู้จักอะครับ แล้วก็เป็นแบบยังไม่ให้กินข้างในเนาะพอเสร็จแล้วก็ พวกเราก็เลยทำเป็นร้านอาหารแทนแล้วเสร็จประมาณสามเดือนต่อมาแล้วก็ ประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเคน ปกติแล้วคุณพ่อเนี่ยเป็นเชฟเป็นคนทำอาหารอยู่ก่อนหรือเปล่า
ครับ เขามีร้านอาหารอยู่ที่อิตาลีอยู่ก่อน
อ๋อมีร้านอาหารอยู่อิตาลีอยู่แล้ว
ใช่ครับ ก็ตอนเราเข้ามาในร้านแล้วเหมือนเหมือนเราแบบเหยียบเข้ามาในร้านอาหารที่อิตาลีครับ
นะ เช่นอะไรเข้ามาแล้วต้องเจออะไรก่อน
เจออะไรก่อนคืออย่างแรกคือภาพวาดของอิตาลีห้องครัวเราจะห้องหรือห้องอาหารที่เรานั่งกินอยู่ในเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะมีเป็นแบบรอยวาดของคนอิตาลีก็จะเป็นเพื่อนของแม่เคนเขาวาด
เดี๋ยว น้องเคนบอกว่าเดินเข้ามาเนี่ยเหมือนกับอิตาลีแสดงว่าเคยไปอิตาลีมาหลายครั้งเหรอ
เป็นสิบสิบครั้ง
เป็นสิบสิบครั้งโอ้โหผมยังไม่เคยไปอิตาลีสักครั้งเลยพี่
พ่อเขาเป็นคนอิตาลีมึงให้ไปไหหลำหรือไง
ที่ส่วนใหญ่ที่เน้นอาหารที่เน้นสุดก็คือสปาเกตตี้หมึกดำ
อ่า
ที่เพิ่งลองไปเมื่อกี้ถ้าว่า
ใช่ใช่
ปากเราจะดำ
<laughs>
ถ้าคนชอบเผ็ดเราก็ออเดอร์เป็นแบบพวกอาหารเผ็ดได้เพราะว่าอาหารเผ็ดมันจะเหมาะเนาะ
อ่า ก็คืออินเฟอร์โนทั้งหลาย
ใช่ Inferno ก็ถึงเรียกว่าพิซซ่า hell นะครับ เพราะว่ามันเผ็ด
มันเผ็ด
แต่แต่มันอาจจะไม่เผ็ดสำหรับคนไทยเพราะว่าคนไทยเขากินแบบ
กินเผ็ดกว่านี้
แซ่บแบบกินส้มตำอะไรปลาร้าอะไรโอ้เผ็ดกะเพราก็เผ็ด
อ่า โอเค อ่า
ก็คือ
กะเพรามันเผ็ดอยู่แล้ว <laughs> มันใส่พริก
กับ แต่คนไทยชอบพูดว่ากะเพราไม่เผ็ดก็แสดงว่าพิซซ่า Inferno ต้องไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดใช่เพราะว่ากะเพรามันเผ็ดกว่าอินเฟอร์โน
แต่ แต่ถ้าลุงนะผมรู้ว่าลุงไม่กินพริกมาอาจจะเผ็ดสำหรับคนที่ไม่กินพริกนะครับ
ร้านนี้เปิด วันไหนบ้างกี่โมงถึงกี่โมง
วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
หยุดวันจันทร์
หยุดวันจันทร์ใช่ครับ
เปิดกี่โมง
เปิดสิบโมง
สิบโมง
ถ้าชอบรายการอร่อยหลบใน และชอบร้านหลบในของเคนฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมมากินร้านเคนนะครับ
อ่า
อ๋อสุดยอด
ว่างๆมาทานใหม่นะคะ
Arrivederci.